ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน
ครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ ก่อนอื่นขอบคุณนะครับที่สนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลโดยการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ ขอบคุณมากๆครับ ตอนนี้ก็จะมีเสียงอึกกระทึกนิดหน่อยนะครับเพราะผมมาอยู่ที่ศรีสัชนาลัย นะครับมาโฮมสเตย์ วันนี้ก็จะมาคุยกันถึงเรื่องวงการบันเทิงกันบ้าง ซึ่ง มันก็มีข่าวออกมาว่าคุณอ๋อมอรรคพันธ์นะครับ ซึ่งเป็นมะเร็งจริงๆท่านเป็นมานานแล้วนะเป็นมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วอ่ะ แต่ข่าวเพิ่งออกมาปีนี้ ก็มักจะมีอักษรย่อมั่งคนนู้น ชื่ออะไรบ้างเป็นอะไรบ้างผมก็ไม่เข้าใจว่า มันทำไมต้องปิดบังกันด้วย เป็นมะเร็งนะครับไม่ได้เป็นเอดส์ ไม่ได้ไปไปที ไปทำแชร์ลูกโซ่ที่ไปค้ายาเสพติดกลับออกมาเปิดเผยแต่คนที่เป็นมะเร็งจริงๆก็น่าจะออกมา บอกกล่าวเล่าสิบให้กับแฟนคลับได้รู้นะครับจะได้เป็นกำลังใจไม่มีใครเข้าไปเยี่ยมไม่มีใครเข้าไปบุกที่โรงพยาบาลหรอกครับ เราก็ไม่ต้องบอกสิว่าโรงพยาบาลไหน ก็ไม่เข้าใจนะครับก็เผอิญคุณโม คุณโมอามีนานะครับซึ่งเป็นเพื่อนเขาอยู่ในแก๊งเดียวกันกับคุณอ๋อมอรรคพันธ์แล้วก็ คุณมดดำ คุณแตงโมเนี่ยก็อยู่แก๊งเดียวกันก็ออกมาเล่า ว่าเป็นมะเร็ง เป็นมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วแล้วก็เป็นตรงที่หัวใจ แล้วเมื่อวานนี้ก็จะไปเข้าผ่าตัดใหญ่อะไรทำนองนี้ผมก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ปรากฏว่าคุณมดดำ ออกมาเหมือนกับว่า คุณโมเนี่ย คือมายุ่งอะไรด้วยมาออกมาพูดทำไม ในเมื่อ ตัวเขาไม่ได้ออกมาพูด ให้ญาติพี่น้องเขาพูดผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่า มันเป็นอะไรไปวะ ในการออกมานำเสนอเรื่องราวแบบนี้มันเป็นอะไรอะ ไม่เข้าใจคุณมดดำเนี่ยตลกว่ะ ครับจริงๆตลกจริงๆเพราะว่ามันไม่ได้เรื่องเสียหายอะไรคนเป็นมะเร็งอะครับ มันเสียหายตรงไหนอะนะ คุณอ๋อมนี่จริงๆชีวิตเขานะเป็นชีวิตที่ต่อสู้จริงๆไม่ใช่เขามาเข้าวงการแสดงแล้วเขาเป็นพระเอกเลยนะไม่ใช่นะเขาไต่เต้ามาเอามารู้จักประวัติเขาหน่อยนะครับเขาเกิดปี สองพันห้าร้อยยี่ สิบแปด ครับ เขามีชื่อเสียงจากละครเรื่องพระจันทร์ รายพยัคฆ์ นะครับ จนทำให้เขาได้รางวัลโทรทัศน์ทองคำสาขานักแสดงสมทบชายดีเด่น นะครับสังกัดช่องเจ็ดสี คุณอรรถพันธ์นี่เป็นบุตร คนโตนะครับเรียนที่โรงเรียนดาราคามนะครับและเรียนมัธยมที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วก็จบปริญญาตรีนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพสาขาโฆษณา เขาเริ่มเป็นนักแสดงนะครับด้วยการถ่ายโฆษณาถ่าย เอ็ม วี แล้วก็เล่นละคร เรื่องแรกก็ในบทสมทบนะครับเป็นบทสมทบก็คือตัวประกอบนั่นเองนะครับ กับละครทางช่องสาม แล้วหลังจากนั้นเขาก็รับบทตัวรองแล้วก็บทตัวร้าย จนได้บทเด่นเรื่องแรกคือเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์ครับ คือพอเป็นบทเด่นปุ๊บก็ได้รางวัลโทรทัศน์ทองคำเลย ทีเดียว และหลังจากนั้นก็เป็นพระเอก ในสังกัดดาราวิดีโอ แล้วก็ บทที่เขาดังก็คือบทของหลวงอัครเทพวรากรนะครับในละครเรื่องทวีภพ นั่นคือเรื่องราวของคุณอ๋อม อรรคพันธ์นะครับ ซึ่งได้รางวัลรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลรางวัลโทรทัศน์ทองคำที่ผมบอกไปแล้วรางวัลผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น ด้านการแสดง นะครับรางวัลศิลปินชายดีเด่นด้านวัฒนธรรมใจจีน รางวัลเพชร ชราชนะครับรางวัลศิลปินต้นแบบพัฒนาสังคม รางวัลพระกินนรีคนดีคิดดีสังคมดีตามรอยพระยุคลบาทรางวัลเนตรนาคราชสาขาศิลปินนักแสดงผู้เป็นประโยชน์เพื่อสาธารณกุศลดีเด่นและก็รางวัลเมฆขลาสาขานักแสดงนำชาย เจ้าบทบาทรางวัลหนึ่งปฏิทานความดี ถวายราชินีศรีแผ่นดิน สาขาลูกกตัญญูนะครับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่น แก่เยาวชน ประเภทศิลปินดารารางวัลตาช่างทอง นะครับแล้วก็รางวัลลูกกตัญญู ครับนั่นคือรางวัลที่คุณอ๋อมอรรคพันธ์ได้ ตอนนี้ก็ผ่าตัดมาเรียบร้อยแล้ว ก็คุณโมก็บอกว่าคุณอ๋อมนี่ใจสู้มากๆคือคนเป็นมะเร็งเนี่ยถ้าถอดใจเมื่อไหร่ก็ตายอย่างเดียว ถ้าใจสู้ มันก็มีโอกาส รอด นะครับ แล้วก็ การมีเรื่องราวกระทบกระเทือนจิตใจนะมันก็จะทำให้เชื้อมะเร็งนั้นมันลาม มันก็เป็นที่น่าเห็นใจจริงๆนะครับสำหรับคนซึ่งอายุยังไม่มาก เท่าไหร่นะครับเกิด ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เอง ก็อาจจะหายก็ได้นะครับเพราะเป็นคนมะเร็งเพื่อนผมเป็นมะเร็งมาสิบยี่สิบปีแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไม่ตายเลยก็ควบคุมอาหาร เท่านั้นเอง นะครับ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจในวงการดาราศิลปินนะครับไม่เข้าใจคุณมดดำ ทำไมต้องมาต่อว่าคุณโมด้วยไม่เข้าใจ มันไม่ได้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายอะไรเลย เป็นมะเร็งนะครับมันทำไม จะบอกใครไม่ได้มันไม่ได้เรื่องน่าอับอาย ก็ต้องบอกต่อกันไปอย่างนี้แหละครับก็ดีที่สุดแล้วแฟนคลับของคุณอ๋อมจะได้ให้กำลังใจเพราะกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่สุดจริงๆในการที่จะสู้กับโรคร้าย โรคนี้ได้ และมะเร็งแต่ก่อนจะตายอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ไม่ตายนะครับก็ยังมีชีวิตอยู่ได้มีชีวิตอย่างยืนยาว ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณอ๋อม นะครับ ซึ่งเป็นดาราขวัญใจของคนหลายต่อหลายคนนะครับแม้ เธอจะไม่หวือหวา นะครับแต่เธอก็ไปเรื่อยๆไปนิ่งๆ แล้วก็ แฟนคลับชอบนะครับหลายคน ไลน์มาหาผม ให้ผมพูดถึงเรื่องนี้ให้ผมพูดถึงคุณอ๋อมอรรคพันธ์ เพราะว่าก็เป็นดาราในดวงใจ ของเขานะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณที่ติดตามช่องกริชโพสต์ชาแนลนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้แผ่นดินนี้ในประเทศไทยผมก็จะนำมาเสนอ ในรูปแบบในสไตล์ของผมเองนะครับขอบคุณที่สนับสนุน ช่องนะครับโดยการซื้อสินค้าผมมี สินค้าเข้าไปดูในเพจกริชโพสต์มาร์เก็ตติ้งนะครับมีน้ำหอมสายมูเตลูยี่ห้อมนตานะครับห้าร้อยเก้าสิบบาทมีกล้วยตากบางกระทุ่มพิษณุโลกนะครับห้าซองสองร้อยบาทมีกระถางแคนตัสจากพายชุมพล ใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เซตหนึ่งมีสามใบสี่ร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็มี หมวกกริชโพสต์ชาแนลใบละสองร้อยเก้าสิบบาทสำหรับท่านที่จะบูชาพระนางพญาสยามก็ยังมี ให้บูชานะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครูบาบุญล้อมกับอาจารย์จ้ำศรีบูรพาเป็นผู้ปลุกเสกหม่อมหลวงวันชัยนวรัตน์เป็นประธาน ในพิธีนะครับและสำหรับสายองค์พญานาคก็มาร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากับผมครับผมสร้างที่พิษณุโลกวัดราชบูรณะนะครับโอนเงินเข้ามาได้นะครับ ทำบุญ หนึ่งพัน บาทจะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐาน ทุกคนเลย นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับตอนนี้ผมมา มากับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพิษณุโลกภายใต้การนำของรองศาสตราจารย์ดรวศินทร์ปัญญาวุฒิกุลนะครับเขามาทำโฮมสเตย์ที่นี่มาทำชุมชนที่นี่ชื่อว่าชุมชุมชน นา ชุมชนเดี๋ยว ชุมชนอยู่ห่างจากศรีสัตว์นะครับประมาณ สามสิบกิโลนะครับอยู่ที่ศรีสัตว์นี่ครับแต่บ้านชุมชนนี้อยู่ห่างมาก็คือ ชุมชนอะไรเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ ชุมชนบ้านนา บ้านนา บ้านนา บ้านนาอะไร มีครับที่ที่บ้านอะไรครับเนี่ย บ้านอะไรเนี่ย
บ้านนาต้นจันทร์ค่ะ
บ้านนาต้นจันนะครับที่ศรีสัตว์บ้านนาต้นจันนะครับตอนนี้ก็มี มีรำวงย้อนยุคนะครับก็มี entertain คนที่มาวันนี้ก็มียูทูบเบอร์ประมาณห้าสิบช่องนะครับก็มาที่นี่ เพื่อที่จะมาเรียนรู้เรื่องราวที่นี่นะครับที่นี่มีเงินหมุนเวียนนะครับประมาณสี่สิบกว่าล้าน เป็นโฮมสเตย์และมีกิจกรรมอะไรมากมายแล้วก็ผ้าหมักโคลนที่นี่ดังมากๆนะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณอ๋อม อรรคพันธ์นะครับแล้วก็ ขอให้แฟนคลับของคุณอ๋อมนะครับก็ช่วยเป็นกำลังใจให้อีกแรงหนึ่งเราคงจะเห็น ดาราคนนี้กลับมา เล่นหนังเล่นละครกลับมาเป็นพิธีกรให้เราได้ ชมกันอีกในเวลาอัน ไม่นาน นี้นะครับสุดท้ายก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ปกป้องคุ้มครองรักษาเพื่อนๆที่เข้ามาดูช่องนี้และพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสำหรับท่านที่จะสนับสนุนช่องนอกจากจะซื้อของแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชี ของผมเองธนาคารไทยพาณิชย์เดี๋ยวเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมไลฟ์เสร็จ ในวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านสู้สู้ชีวิตต้องดำเนินต่อไปครับวันนี้เป็นวันแรกของเดือนแห่งความรัก เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ พวกเรานะครับจะพบสิ่งดีๆกับชีวิต ถ้าเรา ตั้งใจ ทำในสิ่งดีๆ นะครับวันนี้ก็ขอบอกว่าสวัสดีทุกท่านครับ
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่าง